เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิด วันจันทร์นะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้นะคะโหกำลังมีความรักหรือเปล่าเนี่ยนะคะ หลายๆคนกำลังมีความรักนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้านนะคะ หลายๆคนกำลังคิดจะไปติดต่อสถาบันการเงินนะคะ หรือสถานที่ราชการนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง การเงินนะคะ ในช่วงนี้ใครที่มีปัญหาคดีความ หรือเกี่ยวกับเอกสารการเงินนะคะ ต้องระวังในช่วงนี้ แต่ช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับรายได้เข้ามาตลอดเลย มีเงินพิเศษ เงินค่านายหน้า เงินค่าคอมมิชชั่น หรือมีโอกาสที่จะได้โบนัสนะคะ เข้ามานะคะในช่วงนี้ หลายๆคนนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือตกลงกันไม่ได้ เกี่ยวกับเอกสารสัญญาสัญญา หรือเกี่ยวกับบ้านที่ดิน หรือเกี่ยวกับเอกสารการเงินต่างๆ การเซ็นสัญญาเอกสารทางราชการนะคะ ต้องดูดีๆ ดูให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะ ในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องบ้าน คิดเรื่องที่ดิน คิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ คิดเรื่องคนรักนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือ เลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนของคุณให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีม่วง สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ สามหนึ่งสาม ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ